สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike วิภาวดี 12 งามวงศ์วาน 54 นะครับ วันนี้หลายคนเรียกร้องคลิป 899 เมื่อไหร่ผมจะทำรีวิวสักที วันนี้ผมทำแล้วนะครับ หลังจากที่รับรถจาก service ที่อู่โกกาลาดพระราม 9 นะครับ มีเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะบอกให้ทีหลังนะว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้าง วันนี้เราพามาดู 899 Panigale กันก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีท่อ Termignoni นะครับที่เป็น standard จากศูนย์ แล้วก็มี map ที่เป็น racing ออกจากศูนย์นะครับ โหมดคำว่า race เนี่ยจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งรถคันนี้ 899 Panigale จะออกมาในปี 2013 2014 แล้วก็ 2015 พอมาเป็นปี 2016 เนี่ยก็จะมี 959 ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2015 ซึ่งมีท่อ Termignoni แล้วก็มี map ที่เป็น race ออกจากโรงงาน แล้วก็มีกรองที่เป็น DP นะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่อยๆในที่รถก่อนนะครับ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ ท้ายก็จะโด่งๆหน่อย จริงๆ 899 กับ 959 เนี่ยรูปร่างค่อนข้างที่จะอมตะนะครับ ดูประมาณว่า ยังไงก็ไม่แตกต่างกันเลย พอเราลองมาดูไกลๆดูใกล้ๆเนี่ยเราแยกแยะไม่ออกเลยนะครับ ว่าขนาดจะเป็น 899 หรือเป็น 959 เดี๋ยวผมจะพาดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอันเนี้ย บอกเลยว่าคันนี้ผมค่อนข้าง present นะครับสำหรับใครที่หา 899 อยู่ ให้มาดูคันนี้ก่อน เพราะว่าเป็นรถแค่ 2 มือเท่านั้นเอง และที่สำคัญโคตรใหม่โคตรกริบโคตรแห้ง หลายๆคันในตลาดนะครับ ที่ผมดูนะ ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะครับ รถทุกคันสวยหมด แต่ถ้าท่านอยากได้ 899 เอาไว้ลงสนาม เอาไว้ขี่ Daily Use หรือว่าเอาไว้ขี่ในวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ท่านควรจะหารถเน้นรถดีๆนะครับ ภายนอกดีๆ เครื่องยนต์พังหรือไม่พังไม่รู้ เอาเป็นว่ามันซ่อมได้ แต่ถ้าท่านได้รถที่มี stopper หักบ้าง ล้มมาบ้าง สไลด์มาบ้าง บอกเลยว่าการขับขี่ต่อให้คุณซ่อมยังไง ซ่อมให้ตายเนี่ย การขับขี่ feeling การศูนย์ กินซ้ายกินขวามีแน่ แต่ถ้าคุณได้รถดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ารถดียังไงเดี๋ยวเราพามาดู stopper ก่อน พามาดูข้างซ้ายก่อนครับ รถคันนี้ไม่เคยล้ม ไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก เดี๋ยวจะพามาดู stopper ก่อน ท่านเห็นไหม แนวแฟลชส่องให้เลย นี่คือ stopper เดิม และต้องบอกว่า stopper เดิมเนี่ย ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ ถ้ารถท่านล้มแปะหรือว่าขับมาสไลด์ล้มเนี่ย ตัวเนี้ยที่ผมเห็นตัวกลางๆตัวเนี้ยจะหักไปเลย หรือว่ามีการพอกมีการอะไรเนี่ยคือรถที่เคยล้มหนัก มาแล้วนะครับ ดูสภาพโช้ค ดูสภาพใต้แผงคอเดี๋ยวผมจะพามาดู นี่นะครับ ดูข้างใต้เนี่ย เห็นไหม รอย mark ของโช้ค รอยอะไรต่างๆนะครับ อยู่ค่อนข้างสวยเลย เนี่ยดูคอดิ ดูภายในแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีการโป๊ไม่มีการปะผุไม่มีการทำสีเดี๋ยวผมจะพามาดู stopper ด้านขวาก่อน แล้วดูสภาพสีเสือเนี่ย บอกเลยว่าโคตรเงาเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยว ดูครับ นี่คือ stopper ด้านใน ไม่มีหักไม่มีบิ่น ไม่มีงอจริงๆ ไม่มีหลุดเลยนะครับ หลายๆคันที่ผมเคยเห็น 899 มานี้ก็เล่นในตลาด หรือว่าคนที่เอามาเสนอการขายผมเนี่ย รถหลายคันค่อนข้างที่จะเป็นรถที่ล้มมาแล้ว หรือว่ารถที่แบบออกยำๆหน่อย คือน็อตเนี่ย หลายๆตัวเนี่ย มีการเปลี่ยนครับ น็อตพวกนี้ ที่เอามาเสนอขายผมหรือผมเห็นในตลาดเนี่ยจะเป็นน็อตสีน้ำเงินบ้าง เหลืองบ้าง แดงบ้างนะครับ แต่คันนี้ดูครับ น็อตแต่ละจุดยังแห้งๆครับรอย mark ยังครบปี 2015 นะครับรถ 7-8 ปีนะครับ แต่ mark ยังครบนะครับเจ้าของ2มือเจ้าของมือแรกขับแค่1,000 กว่าโล พอมาคนที่2จอดห้องแอร์3 ปีกว่านะครับคือเข้าไปซื้อเนี่ยสตาร์ทไม่ติดเพราะแบตหมด อันนี้คือเปลี่ยนยูซ่าให้เรียบร้อยแล้วซื้อไม่ได้ประมาณ1 อาทิตย์นะครับอาจจะยังไม่ถึงด้วยซ้ำ service ให้ครบจบหมดครับคันนี้ คอสวยๆแผงคอครับรถเงามากสังเกตจากดูเห็นไหม ดูชุดสีรอบๆครับ เนี่ยเงาเลยครับ ถ้าท่านอยากหา899มาดูสภาพคันนี้ก่อน898 cc 148 แรงม้า ถามว่าราคาถูกกว่า959หลักเกือบแสนเลยดีกว่าแต่ท่านได้ทรงที่มันเหมือนกันครับ เนี่ยแยกไม่ออกเลยนะครับคันไหน959คันไหน899ผมว่า899เนี่ย แรงกำลังดี959อาจจะล้นไป1199ก็ แพงไปแล้วก็รถมันแบบแรงมากเกินไปนะครับในเมืองค่อนข้างที่จะยากนะรถมันพุ่งอย่างเดียวแต่ท่านได้899เนี่ยทรงมันเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ถามว่าขี่ปวดหลังไหม บอกเลยว่าโคตรปวดหลังนะครับผมสำหรับ899ท่านต้องยอมรับนะถ้าว่าท่านอยากได้รถสปอร์ต สวยๆแล้วหล่อท่าทางขับขี่ที่แม่งโคตรหล่อถ้าท่านเล่นกล้ามหน่อยนึงเนี่ย โอ้โห ขับไปไหนมีแต่คนมองนะครับขับไปไหนไม่มีคนมองมาจกตาผมได้เลยนะ ด้วยความที่รถมันเงาขนาดนี้สวยขนาดนี้ไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนัก stopper อยู่ครบและร้านเราไม่ซื้อรถยำนะครับ บางร้านนะไม่เอาดีกว่าบางคนดีกว่าไม่อยากกล่าวอ้างร้านอื่น ล้อทำสีมาแล้วเป็นสีอะไรก็ไม่รู้น็อตพวกเนี้ย กลายเป็นสีม่วงไปแล้วกลายเป็นสีเหลืองไปแล้วและที่แน่ๆกระจกหลุดไปแล้วครับ ถ้าเป็นรถที่อื่นนะ คือกระจกต้องโดนถอดนะครับ แล้วก็กลายเป็นอุดกระจกแต่คันนี้กระจกไม่เคยถอดครับเจ้าของค่อนข้างที่จะมีอายุนิดนึงครับท่านค่อนข้างที่จะรักษารถดีครับ นี่ครับ นี่ครับผมสูง 160 เซนติเมตรขับในเมืองมุดสบายนะครับขาไม่ถึงขนาดกับบัลเล่มากขาแตะพื้นได้สบายเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคันนี้ service อะไรไปแล้วบ้างคันนี้ service ที่ อู่โกกาลาดพระราม 9ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกหน้าหลังน้ำมันคลัตช์สังเกตได้เลย เห็นไหม ดูรอยมาครับเพิ่งออกจากศูนย์มาครับเพิ่งออกจากอู่มาเห็นไหมน้ำมันเบรกหน้าหลังน้ำมันคลัตช์อันนี้น้ำมันเบรกหลัง ใสๆ หัวเทียนใช้ได้ยาวๆน้ำมันเครื่องกรองเพิ่งเปลี่ยน น้ำหล่อเย็นเช็คให้เรียบร้อยหัวเทียนเช็คให้เรียบร้อยนี่เห็นไหมเมื่อกี้ใครที่ยังมองไม่เห็นคำว่า race นี่คือรถที่มี USB map มาจากศูนย์นะครับ นี่เลย ของเหลวต่างๆเปลี่ยนให้หมดแล้วน้ำหล่อเย็นใช้ได้อีกยาวๆวิ่ง 11,391 พร้อมโหมดอีก3โหมดนี่ครับเวทเนี่ยคือเป็นรถจะอืดมากเลยประมาณนี้ ด้วยระบบต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเยอะนะครับตัวนี้ สังเกตได้ว่า ABS Ducati Traction Control แล้วก็พวกระบบ Electric เนี่ย จะค่อนข้างสูงแต่พอเรามาโหมด Race ปุ๊บ นี่นะครับ เห็นไหม ระบบต่างๆตัดออกหมดนะครับ เพื่อให้รถปลดปล่อยสมรรถนะออกมาได้เต็มที่เดี๋ยวพามาดู ฟังเสียงกันก่อน หลายๆคนบอกพี่มาเลยทำคลิปสักทีวันนี้ทำให้แล้ว สตาร์ทแค่เดียวติดกันไปเลย ตูดมันสวยจริงๆนะไฟเนี่ย ขับตอนกลางคืนนี่แม่งโคตรหล่ออย่างกับเมกะทรอนเลย รอบนะครับรอบ เห็นไหมรอบนิ่งเลยเห็นไหม ตอนรถไม่ติดแล้วครับ เดี๋ยวเปิดระบบไฟให้ดูก่อนนะครับ เป็นไงครับเนี่ยแหละคือเสียงของเครื่อง Super Quadro 899 ต้องบอกว่ารถตั้งแต่ปี 2015 จนมาถึงปีนี้ 2023 เจ้าของเก่าเก็บอยู่ในห้องอย่างเดียวบอกเลยว่าเขาดูแลโคตรดี ดูดิ ดูสีต่างๆครับ ดูไม่ว่าจะเป็นรอย แทบไม่มีครับ ใครที่หา 899 อยู่เข้ามาดูก่อน ไม่ถูกใจไปดูที่อื่น ซึ่งถ้าที่อื่นไม่ถูกใจกลับมาหาเราใหม่เราไม่มีการโกรธกันครับ นี่ครับ กระจกไม่เคยเอาออกนะครับ ระบบไฟทุกจุดใช้ได้หมด ไฟหน้าจะเป็นไบซีนอนสีขาว อันนี้ไปติดออกมาข้างนอก พอเปิดไฟสูงเนี่ยเป็นสีธรรมดานะครับผม 898 ซีซี แต่ว่ารุ่นเป็น 899 นี่ 148 แรงม้า นี่ครับ กันสะบัดโรงงานนะครับ นี่เลย ไม่ใช่กันสะบัดไฟฟ้านะ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับการขับในเมืองนะครับ ใครที่ไม่พอใจอยากมีการ adjust ที่เยอะมากขึ้น คุณไปเปลี่ยน Öhlins ครับ ตัวนี้ก็จะปรับได้มากขึ้นถ้าคุณเปลี่ยนเป็น Öhlins 32 ระดับหรือ 16 ระดับก็ว่ากันไปนะครับผม นี่เลย อยากให้ดูสีนะครับ จริงๆ รีวิวการขับขี่อะไรพวกนี้ ท่านสามารถหาได้ตาม YouTube ทั่วไปนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เราอยากจะมา present ความใหม่ของรถจะดีกว่า ว่ามันใหม่แค่ไหน ท่านใดที่หาอยู่ผมอยากให้มาดูจริงๆ มันใหม่จริงๆครับ ปกติ 899 ในตลาดเนี่ย อย่างที่บอกไปหลายหลายๆรอบเป็นรถที่แบบใช้วิ่งกันมาเยอะครับ 7-8 ปีเปลี่ยนมือกันมาแล้วครับ 4-5 คนบ้างอะไรบ้าง ยกล้อบ้างอะไรบ้าง คลัตช์ลื่นบ้างอะไรบ้าง น็อตเนิร์ดนี่โดนเปลี่ยนบ้าง แต่คันนี้แม่ง standard จริงๆ ใครอยากได้มาดูก่อนไม่ถูกใจไปดูที่อื่นแล้วกลับมาใหม่ ผมว่าคุณต้องติดใจคันนี้แน่นอน นี่ครับ ถามว่าอารมณ์การขับขี่เป็นไงในเมือง รถติดๆผมบอกเลยว่าเมื่อยมากๆ ไม่ควรเอาเข้าไปนะครับ ควรจะมีเวฟฟีโน่ฟอร์ซ่าเอ็กแม็กอะไรเงี้ยขี่จะดีกว่า ถ้าอันนี้เป็นรถที่ Sunday Riding หรือไม่ก็เป็นแบบว่าอากาศดีๆ หรือว่า ในเมืองรถไม่ติดรถโล่งๆหน่อยแบบเนี้ย คุณขับขี่มันไปได้ 4 กิโล 5 กิโล 6 กิโลไปได้ แต่ถ้าคุณจะขับในเมืองทุกวันไปกับทองหล่อไปกับสุขุมวิทผมบอกเลยว่านรกชัดๆนะครับ ถ้าคุณเอา 899 จะเพนกวินนี้เข้าไปนะ อันนี้คุยกันตามตรงเลยนะครับ ไม่มีการหลอกบอกว่าสวยสวยสวยในเมืองใช้ง่ายอะไรเงี้ย ไม่มีนะ ถ้าคุณอยากขับง่ายๆต้องเป็นพวกตระกูล Monster Hyper ก็อาจจะสูงไปหน่อย Monster 795 796เนี่ยจะเหมาะกับในเมือง แต่ถ้าคันนี้ถ้าคุณมีความอดทน บอกเลยถ้าคุณเจ๋งจริง คุณขี่ไปเลยทุกวันขี่ได้ไม่พังครับ แต่บอกเลยว่ามันจะทรมาน มันจะค่อนข้างที่จะเมื่อยหน่อย เนี่ย แต่แลกกับความหล่อแล้วมันหล่อมากๆนะครับ รถใหม่จริงๆ เนี่ยยางปี 16 นะครับ แต่คุณดูการเก็บของเขาดิ อันนี้ไม่ใช่ตะปูนะ อะไรแปะไม่รู้ เนี่ยดูครับ ดูเลยครับ นี่คือยางปี 16 ไม่มีแตกลายงานนะครับ ปี 16 ดูเขาว่าเก็บดีขนาดไหน ไฟเลี้ยว NRC นี่ทำแค่นี้ก็หมื่นกว่าแล้วนะครับผม ไม่เคยล้มสไลด์ ไม่เคยล้มแปะ ไม่เคยชนอุบัติเหตุ แต่ถ้ามีอาจจะมีจอด ขูดขีดนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติของรถ 7 ปีนะครับ แต่ว่าถ้า 7 ปีคุณหาได้สภาพนี้หรือเปล่า โอเค ประมาณนี้ครับ วันนี้แค่อยากจะ present ความใหม่ของรถนะครับผม ไม่ได้มารีวิวอะไรมากมาย โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ